สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ป๊อก ปิยธิดา โพสต์ครบรอบวันแต่งงาน สิบสอง ปี ตั๊ก นภัสกร แฟนๆแห่ชื่นชมความรักยาวนาน ถึงแม้ไม่มีทายาท เรียกได้ว่าเป็นอีกคู่ที่น่ารักมากๆ และอยู่ด้วยกันมานานมากเช่นกันสำหรับป๊อก ปิยธิดา และสามีตั๊ก นภัสกร ที่แฟนๆต่างรู้ดีอยู่แล้วว่าคู่นี้ ความรักนั้นไม่มีตกจริงล่าสุด ทางป๊อก ปิยธิดา ได้ออกมาโพสต์ครบรอบแต่งงานสั้นๆว่า สิบสอง ปี บอกเลยว่าน่ารักมากๆ งานนี้ทั้งเพื่อนๆในวงการ และแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ถึงความรักของทั้งคู่ ถึงแม้จะไม่มีทายาท แต่ทั้งคู่นั้นก็อยู่ด้วยกันมานานมากนั่นเอง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ